สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาพบกับเทคโนโลยีสุดล้ำในรถ Ford Ranger XLT ครับ กับหน้าจอ 9 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ หน้าจอ 9 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ
I believe in
ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ
the door to my very soul.
เป็น PlugAndPlay ทั้งหมดครับ
You're the light in my
มาพร้อม Super Tweeter T&W ครับ Silk Dome 28 มิลครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ
I care for you.
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเพนรถ Ford Ranger XLT ครับ กับหน้าจอ 9 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น PlugAndPlay ทั้งหมดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa Core RAM 4 ROM 64 ครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ รองรับการใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ เดี๋ยวเข้าไปชมสักหนึ่งครับ YouTube ครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ จอใหญ่เต็มตาครับ
In the morning sun, I feel you touching me in the falling rain.
โอ้ เสียง หวานใสกังวานครับ
And the moment that you
คันนี้มาพร้อม Super Tweeter T&W ครับ
from me, I want to feel you in my arms again.
Silk Dome 28 มิลครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อย ครับ
Can you come to me on a summer breeze?
มิติเสียง เปิดกว้างครับ
Give me warmth in your love, then you softly leave. And it's me you need to show.
โอ้ชัดจริงๆครับ
Is your love, how deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're
นอกจากนี้นะครับท่านยังสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ครับ เราไปยังจุ๊บมิวสิกครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ ฟังเรื่องเพลงไทยเพลงสากลครับ ที่สำคัญฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟังเพลงออนไลน์ครับยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ และนอกจากนี้นะครับยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับ ท่านสามารถโหลด USB หรือ Hard Disk นะครับมาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ MKV ไฟล์ High Def ต่างๆครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอ้โห ก็คือเหมือนอยู่ในโรงหนังครับ ในส่วนของกล้องมองหลังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้าเกียร์หลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ พอคืนเกียร์กลับมาหน้าเดิมครับ ลงตัวครับกับความบันเทิงสูงสุดในรถ Ford Ranger XLT คันนี้ครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ